สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะนี่ อาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกินแหน่ ผู้ใดเคยกินน่ะเม่นมาเด้อ แกงเขียดน้อยใส่ไข่มดแดงใส่ดอกผักบัวพี่น้อง
ไปห่อข้าวต้มกินบ่เบิด
ดอกหอมบัว อือหือ แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอน อาหารบ้านเฮา อ่อมใส่เห็ดนางฟ้านำน้อยหนึงพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงนำ
ไปบ่ ไปคุยหอยเนาะ
พี่น้อง
สองกล่องลืมให้เขาเอาไป
แซ่บไผหิวนมนะ ไผหิวนม ทว่าน้อยนะ อืม ปนมมาปะว่าฮ้อน มันหูจักกวม กินนมพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นถึงนี่แหละ ตอนควบแหละ
ครับพี่น้องเอ้ยแกงเขียดใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดนางฟ้าใส่ดอกผักบัว
มันเป็นมันผัว เบิ่งที่จำอองก่อน
กินอยู่บ่
สวัสดีพี่น้อง อืม
พี่น้อยก็ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยคุมไปโรงเรียนแล้วไปเซ็ง
ปูจะ เข้ากัน
ไปสอบ สอบภาคหนึ่ง
บ่ขอเขียนที่หนึ่ง
คิดว่าสอบแล้วยังบ่แล้วอยู่
เออกินได้ ปูโอ้ยอยากจำเองบ่เอ้าจำเอง อืมเอาเงิน อืม
กินข้าวกินข้าวนำกันได้อปลา
แซ่บๆนำ
แกงเขียด
ลุงห้ามสบายดีปลาลุงด้วยลูก
กันพี่น้อง
สวัสดีปลาลูกนะลูก
โอ้ยจำอองปู่โอ้ยมัมโอ้คนหล่อได้หน่อยได้โอ้เก่ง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  อืมมันอยากปั่นหายเลยเขา
เดี๋ยวนะ
อืม
โทษนะกระพุ่มยาวไว้ไว้เนาะ ยาวอย่างมึงจะไปตัด
โอ้เจ้าบ่เฮิงใหญ่อะ
ยาวจักมันเป็นอะไรมันจะคือช่วงตื่นพีนะ <laughs> ไปเพื่ออย่างอ๋อย
อ้าว
ผมใหม่นะครับเนาะ
บาจึงเงาะพาผู้หญิงไปให้ยาวให้ยาวสวยจ้ะ
มาหาหน่อยก็ยาวได้นะ จัดลองทรง เอายังว่ายังอยากล้านอยู่
เอออยู่เพชร อยู่เพชรลูกอยู่เพชร
เพชรลูกเพชร
เดี๋ยวเขาบัวบอกกินยำแล้วก็
เข้าอยู่ นี่แหละกระบอก
อืมหน่อยเถอะเรื่อง เปื้อนอะไรได้
อืม
เฮ้ย มันเปื้อนอะไรได้
อืมเขามาปั่นค่ะ
เรื่องเป็นอย่างก่อน
คันได้ว่าบวก คันได้ว่ามีเนาะ
แล้วให้กินนมผม
อะไรเนี่ย
มันว่าขาวมันหอมบ่
อืม เลือกยัง ปีปีมาเลย
สบายดีเด้อ
อ๋อ
เอาไปไหม
เที่ยงคืนละ
น่ะผมปรับเลย
ไปกินนมแล้วมาชิมบ่แซ่บมั้
เพิ่นเรา
เอออาหารแซ่บไหม
อย่าเฮ็ดมัน
บ่ผ่านไปกินนมเลย
อืม
ซีมันมี
ใช้ไข่มดแดงอีกมื้อนี้อ้าตกปากพอดี
แต่บ่เบิดนะ
มาให้เป็นปลาข้อใหญ่เลย
ปลายังได้บ่อนในนองยังมีอยู่นะยังขี้หมูไปใช้กันอย่างไร มันหน่อยนะ เสียบกลางเว้นนะ ข้างหลังค่ะ แต่บ่แห้งอะคุ้ยไปเขียนน้อยดองแดงดองแดง
จะนอนร้ายหัวใหญ่นะ แต่เพแต่เพอยู่ ร้ายแห้งแต่พี่นี่ ตัวมันสีดับบ่เขายัง ตัวมันดับ
มันห่อนไปเนี่ยทำไปกินเลยแค่น้อย
คนที่หลายก็พอจะกินเนาะ
อืม
น้ำมันบกบนระเบิดคนที่หลายส่วนเลย
บ่ล่ะ
เบิด
นั่งจะว่างนะใครคือยัง
ว่างไงตุกลูกนั่นน่ะ แต่กี้เห็นปลาเค็ง ติดแซ่บๆเดินเรียบร้อย
ไม่เอา
ตัวเขามาเอามา
น้ำมันของเปล่า มาปล่อย
เก่งน้อยเดียวนะปีนี้มันเทโพเทโพเทจนเบิดเบิดว่างเลย
ปลามไปเบิดผลดี
ปลาในน้องเฮาน่ะก็หลายปลาเค็งน่ะปูหัวลอกๆอยู่ มีแต่ปลาเค็ง ปลายามหน้าทำไมรู้
ปลานิ่นน่ะต้นน้อยๆขาวๆเห็นอยู่เกลือมา
มันออกเพื่อใคร
ฉีดมันก็ถือด้วยสัมปูมือทำยัง
เค็งอ่ะ
ปนุ่ม
นอนดีๆนะตุกเด้อ
แบบนี้น้อง แบบเล่นน้ำบอก
เล่นมากหนึ่ง ลืมว่าสิมีหมกเล่นอยู่สวน มันใส่มะขาม
มันชัวเฮา เห็นบ่
อืม
หืมอืม
เป็นกระแบะ
บ่ตัวเฮาปลูกใหม่น่ะ
ท่านออก มันปลูกของงานบ่
ตัวเนี้ย
มักถั่วปลูกไข่กว่าหมักแตงมาปีนี้เนาะ หมักแตงบ่เป็น
แกงไม่กิน
แจ้งคนหนาก็ยังเก็บแต่เดียวเบิดเลย
เป็นไง
เรื่องเข้าไปเลย
ปลูกแตงยากปี ให้ไม่เคยมาขาย
มันอยากให้เขาเล่นยา
เอาไปย่านที่มันปลูกกินเนาะ เป็นไง
อันพักมันเนี่ยใส่อีกแห้งก็หอม
หน่อยลืมไปใส่ให้ ฟังอย่างมีแล้วไม่ใส่
นี่บอก
นี่ไปไปให้ใส่เบิดแกงใหม่มันยังก็
อืมมันใช่แกงหน่อไม้จ้ะ
อืมหัวเขาหลังใหม่
ประมาณอีกทิศหนึ่งประมาณอีกวันเสาร์ ไม่แกงอยู่แล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์
มันท่านเสียไพ่บ้าน แตงโมก็พองามเลย คนงามก็งามก็ปลูกใหม่ก็มี
ปลูกไม้ไหมคะ
ตัวใดบ่งามทั้งนั้นก็ปลูกแล้วมื้อน่ะ
แม่ก็มีได้สองกลุ่มสามกลุ่ม บ่มีเบียร์
คนนี้ไปเอาไปใส่แล้วก็เปื่อย
โอ้ น้ำมันปิดจะที่ มันมันอ่างแห้ง
มันสวนคุ้มโม่หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวตอนเพศนะคิดเหรอ
อืม
มาอวยให้น้องนี่อ่ะ
รถ อืมใส่นั่นก็ได้ หมดแล้ว ว่าต้องใส่มันพูดแล้วมันแห้งแห้งมันอวย
ใส่มันกันใส่ตู้เขากลนเลยให้มันแตกอันนั้นมาใหม่
เป็นมันใส่แซ่บเนี่ย
ตัวเขากลนมันออกกันเลย
อืม แต่มันตายเกลือมัน แทบมันนะน้ำเดินนะ
มันตายหน่อยเนาะ
นั่นอันนี้บ่ตาย คันมีหัวเห็นก็งามโลด ตัวได้มีหัวนะงามขึ้นมาเลย
มะเขือจะไปกินต้นมันเนี่ยแล้ววะ
มันเหาะเลย อืม
เอามาเกลือเนี่ยต้นผ้าเต็มเลยนะ เต็มต้นอยู่แต่ไม่เคยกินนะ
อืม
เต็มเลยมันคอยไปเบิ่งท่านป่าทำไมจะหมาก
กันเจ้าคลิง
ทำลิง
จะทำลิง มันมาน้ำผุนเนาะ
เราไปฉีดหมากยกใส่แห้งๆก็เป็นหมดยุดเล่นต่อ ใหญ่เบ่แหละ
เบิ่งไพ่ก็เรียนไพ่ยก
ดู ดูนอนนะมันนอนนะมันติดนะ
ดากเพื่อนว่า ดากเพื่อนน่ะ
นอนซื่อๆนะก็เฮ้ย เอาดูฮะเนี่ยมันเห็นแอบไปได้นะ ลงมาสะลูกอย่างซะ
ไอ้บ้องออกแจงนะ
พอแล้ว
โอ้ยหน่อยเอ้ยกันเอวหักลงมาดี
มือมันเห็ดคือโอ้ย
ๆอ๋อ ผม
ขึ้นมาอีก ยังไม่กิน
ถ้าคุณนอน
แล้วกินยังได้ เนาะ
กินอยู่กินคน
ไปมา
เอากระปูนี่เอาแต่ถุงยางไว้
ข้ากำน้องเนยบ่ตัวเดียวนี่มีคงพอหน่อย มันเลยเขียวก็เข้าไม่ไปนำมันนะ หน่อย
เดี๋ยวเขาข้าม เป็นหนึ่งพวกอังกลาง เขาบอกฮักแขกก็ใส่เนยบ่จักบ่ฮักแขก กูเลือกเพราะว่าเส้นอังกลางตัวหนึ่ง
เอาภาษาอังกฤษ
มันก็บ่ทันเลย
น้ำช้างแซ่บป่ะเนาะ
ไปจ้ะ โอ้ยทางแซ่บแล้วพวกนี้มันงาม ถ้ามันขุนเมื่อวานมันอยากได้
ฮะ
บ่คิดน้ำและน้ำกินก็ได้มาท้องท้องคุยเลยสบายสบาย
ไปรอเขามาส่งกันยามใดจนมันเป็นบุญเขาแห่งบ่มาซะ
กินไป
ไปเอาอีกเหรอ
โอ้ย
พอแล้ว
แต่น้ำคนให้ได้ฉันตุกหาของเบิด
น้ำพ้นพุยสองพุยให้กับเบิดเนาะ
ฉันมีเจ้าหาผู้หญิงโตไว้ทำสิกิน เนาะ
บ่
ฮะ
อืม คุยกันเนาะคำได้ได้พูดมาใหม่ใส่น้ำไว้มันเศร้าคิ้วเนาะ ตอนละ
เนี่ยฮะ
เขายังบ่ทันว่าได้ๆอยู่ ซื้อพุยก็ถึกพุยสอด
ลงไว้ แล้วกัน สิหาผู้อย่ามาปากไว้กิน เขาเขาน่ะเขาบ่ได้ตูว่าเขาทำ
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน